มาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วคลิปนี้ก็ พามาดูที่เดิมๆนะคะ แต่สาระแต่ละคลิปไม่เหมือนกันนะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาชมบรรยากาศก่อน มาอัปเดตต้นข้าวต้นกล้าก่อนนะคะ ว่าเริ่มเขียวขจีแล้วนะคะ ดูทุกวันเขียวทุกวันนะคะ คลิปนี้เราก็จะมารู้จักกับใบเตยเหมือนกันนะคะ ใบเตยใครๆก็รู้จักใช่ไหม ใบเตยใครๆก็รู้จัก แต่ว่าใบเตยที่เขาทำขนมกับใบเตยที่เขาไหว้พระน่ะ มันแตกต่างกันยังไง เราก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องมาดูก่อนว่าเขาเขียนว่ายังไงบ้างนะคะ เราก็เห็นแต่หัวข้อแค่นั้นเอง เห็นแต่หัวข้อเราก็มาอ่านให้พวกเราได้ฟังนะคะ ก็มาให้เพื่อนๆได้รู้จักใบเตยอีกเช่นกันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ นั่งพักผ่อนก่อน ใบเตยพืชพันธุ์ที่มีเสน่ห์ดึงดูดด้วยกลิ่นหอมละมุนละไมถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลายในสังคมไทย แต่การปรับปรุงปรุงอาหารให้มีรสชาติกลมกล่อมไปจนถึงนำมาใช้ในการพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะคะกลิ่นหอมของใบเตยเปรียบเสมือนเอกลักษณ์ของบ่งบอกถึงความเป็นไทย ได้เป็นอย่างดีนะคะ และยัง อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน แต่ทราบหรือไม่ว่าใบเตยที่นำมาใช้กันทำขนมกับใบเตยที่นำไปไหว้พระนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร ครูพัฒน์ก็ไม่รู้นะคะ เราก็จะ มารู้ไปพร้อมๆกันก็แล้วกันนะคะ เสียงไม่รู้จะดังได้ดีหรือเปล่านะคะ ก็คงจะพอสมควรอยู่นะคะ ใบเตยทำขนมกับใบเตยไหว้พระต่างกันอย่างไรนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าใบเตยที่เราเห็นทั่วไปนั้นมีหลากหลายสายพันธุ์และก็แต่ละชนิด ก็เหมาะกับการนำไปใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกันเช่นกัน โดยเฉพาะใบเตยที่เราใช้ทำขนมเป็นใบเตยที่นิยมนำมาใช้ทำพิธีกรรมทางศาสนานั้น เป็นคนละชนิดกันค่ะ เพิ่งรู้นะเนี่ย ใบเตยหอมเป็นใบเตยที่นิยมมาทั้งใช้ทำมาใช้ทำขนมและเครื่องดื่มต่างๆ มีลักษณะใบเรียวบาง ใช่ค่ะ รู้จักอยู่นะคะ เขียวอ่อนและเมื่อขยี้ได้กลิ่นหอมชื่นใจเหมาะสำหรับใช้ปรุงอาหารให้มีกลิ่นหอมน่ารับประทานนะคะ ใบเตยหนูเขาเรียกใบเตยหนูเป็นใบเตยที่นิยมนำมาใช้การจัดดอกไม้ไหว้พระนะคะ มีใบลักษณะใบเล็กกว่าใบเตยหอม มีสีเขียวเข้ม และเมื่อขยี้จะมีกลิ่นค่อนข้างอ่อน หรือบางชนิด อาจมีกลิ่นเหม็นเขียวอีกเล็กน้อย ไม่เหมาะนำมาใช้ทำอาหารนะคะทำไมต้องเลือกใช้ใบเตยที่ถูกชนิดนะคะ กลิ่นและรสชาติใบเตยหอม กลิ่นและรสชาติใบเตยหอม เป็นเอกลักษณ์และช่วยชูรสชาติของอาหารได้เป็นอย่างดี หากนำไปใช้ นำใบเตยหนูมาทำขนมอาจทำให้กลิ่นและรสชาติเปลี่ยนไปนะคะ ไม่น่ารับประทาน สีสันใบเตยหอม มีสีสันเขียวที่สวยงามเมื่อนำมาใช้ต้ม และทำขนมหรือเครื่องดื่มมีสีสันน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะคะ สรุปแล้วสำหรับทำขนมหรือทำใบเตยควรเลือกใช้ใบเตยหอมเท่านั้นนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติและกลิ่นหอมที่อร่อยและติดใจนะคะ คุณค่าทางโภชนาการของใบเตยนะคะ จากการวิเคราะห์นะคะ พบว่าใบเตย อุ้ยลูกพับพับในเนี่ย โอ้โห ดอกเหมยก็มาด้วยนะคะ จากงานวิเคราะห์พบว่าใบเตย 100 กรัมนะคะ ประกอบไปด้วยพลังงาน 35 กิโลแคลอรี่นะคะ โปรตีน 1.9 กรัม คาร์โบไฮเดรต 4.9 กรัม ใยอาหาร 52 กรัม วิตามินแร่ธาตุอุดมไปด้วยแคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก เบต้าแคโรทีน วิตามินอี วิตามินบีรวม และวิตามินซี ซึ่งสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายนะคะ ตอนสุดท้ายสรรพคุณทางยา นอกจากคุณค่าทางโภชนาการแล้วใบเตยยังมีสรรพคุณทางยาที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น ช่วยระบบย่อยอาหาร แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อยนะคะ ลดความร้อนใน แก้กระหายน้ำ แก้อ่อนเพลีย บำรุงหัวใจ ช่วยให้หัวใจแข็งแรง ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์นะคะ ต้านการอักเสบ ลดการอักเสบและในร่างกาย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นป่วยเป็นเบาหวานนะคะ ลดความดันโลหิต ช่วยควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกตินะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ได้สาระพอประมาณนี้นะคะ สาระของใบเตยนะคะ เราก็จะเอานำสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะครูพัฒน์ก็นำมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าการที่เรา search มาจากนี้มันจะเป็นจริงแค่ไหน แต่อย่างน้อยที่สุดเขาก็เขียนลงในอินเทอร์เน็ตได้ เราก็เอามาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ถือว่าเป็นสาระดีๆ มีประโยชน์ที่เราจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ถือว่าเป็นสาระประโยชน์ที่ดีสำหรับเพื่อนๆก็ได้นะคะ ก็รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรแบกหาม รู้ไว้นิดรู้ไว้หน่อยก็ไม่เป็นไร ของบางทีเราต้องกินต้องใช้ทุกวันมีประโยชน์สำหรับเราหรือเปล่า เราก็ต้องดูแลเอานะคะ ต้องดูเอาว่ามีประโยชน์สำหรับเราไหม ของต่างๆ ถ้าเรากินแล้วมันจะเป็นผลเสียต่อร่างกาย เราก็ไม่ต้องกินนะคะ ถือว่าเรากลัวเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ครูภัทรเอามานำเสนอ เราก็ได้มาจากงานวิจัยทั้งสิ้นนะคะ ก็หวังว่าทุกท่านคงเข้าใจและเป็นกำลังใจกับช่องภัทรสรสตอรี่นะคะ เรามาทำคลิปแบบนี้ ถ้าเราไม่พูดอะไรเลย ไม่พูดอะไรเลย ดูแต่วิว ชมแต่วิว บางทีเราก็เหมือนกับตัวเอง ไม่ได้มีสาระ สงสารเพื่อนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ จริงๆ สงสารเพื่อนอย่างน้อยที่สุดเข้ามาฟังนาที 2 นาที 3 นาที อย่างน้อยก็ได้รับประโยชน์ไปบ้าง บางทีสิ่งที่เรารู้แล้ว เราฟังซ้ำมันก็ใช่ว่าจะใส่บ่าแบกหามเนาะ รู้แล้วฟังซ้ำก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่าหนึ่งเข้ามาให้กำลังใจครูภัทร สองก็เข้ามาฟังและฟังสาระที่น่าสนใจนะคะ ก็ฝากทุกท่านเข้ามาชมคลิปและเป็นกำลังใจกับช่องภัทรสรสตอรี่นะคะ สิ่งไหนที่นำสิ่งดีๆ มาพูดมาเล่าสู่กันฟัง ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆ ครูภัทรก็ได้รู้อะไรก็นำมาสู่เพื่อนๆ เสมอนะคะ เราก็พยายามจะเสิร์ชหาสิ่งดีๆ เข้ามาประกอบกับการพูดคุย แล้วก็ประกอบกับการทำคลิปนะคะ ก็ฝากทุกท่านเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับภัทรสรสตอรี่ ภัทรสรสตอรี่เป็น FCTP สายสีเขียวนะคะ คือตอนนี้พูดต้นไลฟ์แล้วนะคะ ต้นคลิป เราก็จะไม่พูดซ้ำนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่ให้การติดตาม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทั้งกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็มาชมคลิปนะคะ แล้วก็ยังมาคอมเมนต์ใต้คลิปอีก ขอบคุณเพื่อนๆ มากๆ เลยนะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณจากใจของครูภัทรนะคะ ภัทรสรสตอรี่นะคะ ขอบคุณมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะคะ จะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย จะทำอะไรก็ขอให้ท่านจงประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ